สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ เข้าสู่ระบบ AUTOMATED INCOME ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองกืดนะครับ วัดเมืองกืด ตรงนี้เป็นจุดประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่ง อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ เราได้กล่าวไปแล้วว่าองค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ มาที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ สำรวจไพร่พลนะครับ เตรียมความพร้อมต่างๆ เพื่อที่เข้าไปตีอังวะนะครับ ตรงจุดนี้คือจุดที่พระองค์ท่านเคลื่อนพลขึ้นมาแล้วนะครับ ขนานกับสายน้ำแม่แตงขึ้นมานะครับ แล้วก็มาหยุดพัก ทัพอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับ คือเป็นเมืองกืดนะครับ แล้วไปทางเมืองคองแล้วก็เมืองหาง นี่คือการเคลื่อนทัพของพระองค์ท่านครั้งสุดท้ายนะครับ ที่จะเข้าไปตีอังวะ แต่พระองค์ท่านประชวรนะครับ แล้วก็ เสร็จสวรรคตที่เมืองหางนะครับ ซึ่งเป็นทาง ที่กำลังจะไปสู่อังวะนะครับ ดังนั้นจิตของท่านนะครับยัง <coughs> คง ยึดติดนะครับกับประเทศนะครับ ที่จะช่วยประเทศให้พ้นจากภัย ของอริราชศัตรูที่จะเข้ามา ทำให้แผ่นดินของเรา สูญเสียเอกราชไปนะครับ พระองค์ท่านมีจิต ตรงนี้โฟกัสตรงนี้เนี่ยสูงมากนะครับ ที่จะทำให้เราเป็นอิสระทำให้ประเทศไทยเนี่ย เป็นอิสรภาพนะครับ แล้วก็เราได้มีพื้นที่ทำกินกันทุกวันนี้นะครับ ดังนั้นตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดแรกที่ แรกๆเลยนะครับ ย้อนไปเนี่ยผมเข้ามาแล้วก็มานมัสการ พระที่อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็มี เป็น ศาลาเป็นเป็นวัดที่พระองค์ท่านเคยสร้างไว้เมื่อสมัยนู้นนะครับ แต่ ผุพังไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บูรณะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มากราบนมัสการแล้วก็ แล้วก็ไหว้ พระองค์ท่านที่นี่นะครับ ย้อนหลังหลังจากนั้นนะครับ ผมได้มาบันทึกภาพที่ต้นโพต้นนี้นะครับ ซึ่งกล่าวไว้ว่าพระองค์ท่านได้ปลูกต้นโพต้นนี้เมื่อ สี่ร้อย กว่าปีที่ผ่านมานะครับ อายุของโพเนี่ยอายุยืนมากๆนะครับ และนี่ก็คือเป็นต้นโพหน้าวัดนะครับ ที่พระองค์ท่านจะเอาต้นโพต้นนี้ ไปไว้ที่อังวะ เพื่อประกาศศักดาว่าเนี่ยเราสามารถที่จะขยายอาณาเขตนะครับ แล้วก็หยุดอังวะไม่ให้เข้ามาลุกรานได้นะครับ มีต้นโพอีกต้นหนึ่ง ซึ่งเจ้าวาดตอนยุคนั้นนะครับ ปลูกไว้ด้านหลังนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสองต้นคู่กันนะครับ และต้นที่อยู่ด้านหน้าวัดตรงนี้เนี่ยเป็นต้นที่พระองค์ท่านได้ปลูกไว้นะครับ ก็เป็นบุญอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาอยู่ ใต้ร่มของต้นโพต้นนี้ เมื่อ การเวลาผ่านมาถึง สี่ร้อย กว่าปีนะครับ การที่ผมได้ สื่อสารนะครับ ให้พี่น้องเห็นภาพตรงนี้เนี่ยสำคัญตรงจุดประเด็นที่ผมต้องการที่จะสื่อสารประเด็นที่ว่าการที่ เรานะครับ มี จิตใจ โฟกัสนะครับกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็รักแผ่นดินแผ่นดินเกิดนะครับสำคัญมากๆแล้วก็เราจำเป็นจะต้องมีวินัยหลอมรวมกันเพื่อจะบรรลุเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่ง ทำภารกิจให้สำเร็จเนี่ยการโฟกัสการมีวินัยสำคัญมากๆเหมือนที่ผมได้ย้ำก่อนหน้านี้ไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น discipline วินัยหากพี่น้องนำมาประยุกต์ใช้กับ ธุรกิจกิจการใดๆที่พี่น้องจะทำนะครับจะสำเร็จลุล่วงไปได้แน่นอนครับมันจะเจออุปสรรค เหมือนที่พระองค์ท่านเนี่ยเจอมาเยอะมากมายเลยแต่ว่าไม่ยอมแพ้นะครับและพระองค์ท่านเอาชนะอุปสรรคพวกนั้นมาได้ ตลอดนะครับและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาเป็นตัวอย่างนะครับนำมาประยุกต์ปฏิบัติปฏิบัตินะครับในการที่เราจะช่วยประเทศชาติช่วยครอบครัวเศรษฐกิจของครอบครัวนะครับการเงินที่อยู่ ในครอบครัวทำยังไงให้ มีเม็ดเงินนะครับ เมื่อยุคเปลี่ยน มีเม็ดเงินมากขึ้น ในขณะที่เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยรุมเร้าเข้ามาโควิดรุมเร้าเข้ามาระบบดิจิตอลเข้ามาทำยังไงองค์ความรู้ต่างๆเราจะต้องนำองค์ความรู้ที่ถูกต้อง แล้วก็ ระดับสากลนะครับ world class ที่ต่างประเทศเขาก็ทำนะครับแล้วเราต้องเข้าใจว่าเขาทำยังไง เราปรับตัวเองทำยังไงแล้วพี่น้องจะ ก้าวผ่านอุปสรรค ต่างๆที่รุมเร้ามาอยู่ตอนนี้ได้นะครับ
คือว่ามัน ในตำนานมันคือว่าสมเด็จพระนเรศวรเดินทัพจากอยุธยา ขึ้นมาพักที่เชียงใหม่
ครับ
มาพักที่เชียงใหม่แล้วก็จากเชียงใหม่ เดินทัพขึ้นมามาถึงที่วัดเมืองกื้ดนี้
ครับ
มาพักนี้เป็นคืนที่สาม
ครับ
ของคนเชียงใหม่นอกจากนั้นก็มาพักที่นี่ก็เดินทัพขึ้นเจอโดยสายน้ำแม่แตง
ครับ
ขึ้นไปทาง เมืองคองเมืองแหง
ครับ
ก็เลย จะไปที่ เมืองอังวะ
ครับ
พระองค์ท่านก็มาก็ถือต้นโพมาต้นหนึ่งต้นโพต้นนี้แหละ
ครับ
ต้นโพนี้
ที่หน้าวัดครับ
ที่หน้าวัด
อ่า
พอดีจะเอา
เรียกว่าอายุนี่นาน
ต้นโพต้นนี้ไปปลูกที่เมืองอังวะ
ครับ
แต่มาประลบธรรมกับพ่อครูบาพรหมมหาปัญญา
ครับ
พ่อครูบาพรหมมหาปัญญานี่ก็ว่า คิดว่า รู้ในใจจิตว่าพระองค์คงจะไปไม่ถึง
ครับ
ก็เลยว่าจะอธิษฐานเตรียมปลูกไว้ที่วัดเมื่อคืนนี้เถอะ
ครับ
พระองค์ก็ ตกลงว่าเอออันนั้นก็จะเอาปลูกไว้ตรงนี้แต่พระองค์ก็ปลูกไว้ต้นหน้าหนึ่งต้น
ครับ ครับ
ครูบาพรหมมหาปัญญาก็เอาไปปลูกไว้ข้างหลังโบสถ์อีกต้นหนึ่งมีสองต้นด้วยกัน
ครับ
พอจากที่นี่ไปก็พระองค์ก็เดินทัพพาพวกทหารหนึ่งแสนคนเดินขึ้นโดยสายน้ำแม่แตง
ครับ
ไปเมืองคองแล้วก็ไปเมืองแหง
ครับ เป็นไง
ก็เลยไปสวรรคตที่เมืองแหง
ครับ
ก็เลยไปไม่ถึงจริง
ซึ่งเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ที่ท่านยกทัพไปตีอังวะ
ๆครับ ที่ที่เมืองวานตอนนั้นแกก็ไปมา
ตอนนั้นนะครับซึ่งเป็นการยกทัพครั้งสุดท้ายของพระองค์
ครั้งสุดท้ายของพระองค์ท่าน
ครับซึ่ง
ก็เลยได้มาพักอยู่ที่นี่
ครับเราก็มาพักอยู่ที่นี่
มาพักอยู่ที่นี่
มาสนทนาธรรมกับเจ้าวาดในในสมัยนั้นนะครับ
ครับสนทนาธรรมกับ ครูบาน้อย
พระครูบาน้อยนะครับ
พอครูบาน้อยก็คงจะรู้ว่าไปไม่ถึงแล้วก็รู้แต่ใจจิตนะก็เลยบอกว่าเออท่านมหาสมคิดไม่ต้องเอาไฟละต้นโพต้นเนี้ยปลูกไว้ตรงนี้นะเป็นอ่าเสียงทายปลูกไว้ตรงนี้ก็เลยปลูกไว้ตรงนี้
อืม
เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยมีต้นโพต้นนี้เป็นของพระองค์ท่าน
อืม ครับ
ปลูกแล้วต้นต้นข้างหลังโบสถ์นี่ก็เป็นของครูบาผมมหาปัญญาปลูกไว้
อ๋อ ครับ ครับเราก็ได้รู้เกร็ด ของวัดนี้ ซึ่งมีความสำคัญในประวัติศาสตร์มากเลยนะครับแล้วก็พี่น้องที่จะเข้ามาก็มาร่วมทำบุญนะครับแล้วก็สร้างวัดนี้ให้ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเป็นประวัติศาสตร์เลยที่พระองค์ท่าน กรีธาทัพขึ้นไปเพื่อจะไปเมืองอังวะแต่ก็มาหยุดอยู่ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปไปสวรรคตที่
และจากนั้นก็มา
เมืองเมืองหานนะครับ และนี่เป็นอุโบสถนะครับ ซึ่งได้สร้างหลังใหม่เข้ามาครอบแล้วนะครับแต่หลังเก่าที่องค์สมเด็จพระนเรศวรได้สร้างไว้นะครับชำรุดผุพังไปนะครับ แล้วก็ได้สร้าง หลังใหม่ครอบไว้ ในบริเวณนี้นะครับ และต้นโพต้นหลังก็คือเป็นต้นโพที่เจ้าอาวาสปลูกไว้เห็นไหมครับด้านหลังของโบสถ์ นะครับ เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์นะครับ ก็พี่น้องที่สนใจก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้นะ ทำความเข้าใจนะครับ ในพื้นที่ปราสาทแห่งนี้นะครับมีความยิ่งใหญ่มากนะครับที่พระองค์ เดินทัพครั้งสุดท้าย เข้าตีอังวะ ครับและนี่ก็คือสิ่งที่ผมต้องการที่จะทำให้ เราเนี่ยครับ รวมกันอีกครั้งนะครับผนึกกำลังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สร้าง ระบบเศรษฐกิจนะครับ อย่างน้อย ส่วนตัวของเราเองนี่นะครับ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงจุดนี้ครอบครัวเนี่ยแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วค่อยหลอมหลอมรวมมาหลายๆจุดเข้าสู่ จากครอบครัวมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาแล้วก็เข้าสู่ หน่วยที่ใหญ่มากขึ้นเข้าสู่ประเทศชาติมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ย แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับเราต้องทำให้ประเทศไทยแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ยิ่งกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเหมือนที่ยุคสมัยของพระองค์ท่าน ที่ได้สร้างได้ทำให้ประเทศได้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาแล้วในอดีตนะครับ แล้วหากพี่น้องสงสงสัยนะครับว่าแล้วจะทำยังไงทำ เม็ดเงินยังไงทำระบบธุรกิจยังไงที่สอดรับกับโลกที่เปลี่ยนไปในยุคดิจิตอลนะครับเข้ามาที่ ไลน์ พิทักษ์ เอ ไอ นะครับหรือเข้ามาอบรม สัมมนานะครับ ปฐมนิเทศว่าโลกมันเปลี่ยนไปยังไงจากยุคเกษตรกรรม เข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม จากยุคอุตสาหกรรมเข้าสู่ยุคของคอมพิวเตอร์ซึ่งยุคของคอมพิวเตอร์เนี่ยผมกล่าวไว้แล้วก็คือตัวระบบคอมพิวเตอร์เองถูกกระจายไปสู่กลุ่มคนปัจเจกบุคคลมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น Apple สตีฟ จ็อบส์ได้สร้างตรงนี้ขึ้นมาเขาก็เกิด มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาในขณะที่คนยังมองไม่เห็นนะครับ เมื่อคอมพิวเตอร์ได้กระจายตัวมากยิ่งขึ้นข้อมูล Information Data ของคอมพิวเตอร์ถูกประมวลผลมากยิ่งขึ้นนั่นก็เป็นเหตุปัจจัยให้ Google ร่ำรวยมากยิ่งขึ้น เมื่อ Google ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นในยุคนั้นของ Information Data ระบบ Database ทั้งหมดนะครับมันกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ยุคของแพลตฟอร์ม ซึ่งพี่น้องได้สัมผัสแพลตฟอร์มของโซเชียลไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ Facebook ไอ จี Instagram ต่างๆมากมายนะครับยังมีแพลตฟอร์มอื่นอีกนะครับนั่นคือการเคลื่อนตัวจาก Information เข้าสู่ แพลตฟอร์มนะครับแต่ยุคหลังจากนี้สำคัญมากๆนะครับพี่น้องจับตาดูให้ดีนะครับมันกำลังจะเคลื่อนตัวจากแพลตฟอร์ม โดยที่แพลตฟอร์มเนี่ยมันจะถูกสร้างเป็นระบบ System ขึ้นมาระบบ System นี้จะเชื่อมต่อกับ Community หรือ Tribe นะครับต้องเข้าใจตรงจุดนี้ เมื่อ Community หรือ Tribe เชื่อมต่อระบบแพลตฟอร์ม เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับระบบ Automation เข้ามาช่วยพี่น้องจะสร้างธุรกิจแบบ อัตโนมัติขึ้นมาได้ ซึ่งตรงนี้คนยังมองไม่เห็นนะครับคนมองเห็นณ เวลานี้นะครับแต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเหมือนที่สตีฟ จ็อบส์มองเห็นในขณะที่คนอื่นมองไม่เห็น มันกำลังจะสร้างความมั่งคั่ง และการที่เราจะสร้างความมั่งคั่งและดักกระแสของเงินได้เนี่ยนั่นคือความท้าทาย และสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพี่น้องมีกลยุทธ์พี่น้องมีองค์ความรู้เมื่อพี่น้องมีกลยุทธ์องค์ความรู้เข้าผสมผสานกันพี่น้องจะเข้าไปจับเงินจำนวนมากครับเข้ามา ศึกษาอบรมนะครับทำความเข้าใจมันว่ามันเปลี่ยนยังไงนะครับแล้วก็ช่วยกันเปลี่ยนประเทศนี้ด้วยกันให้ยิ่งใหญ่ มากยิ่งขึ้นครับผมโค้ชต้นพิทักษ์ เอ ไอ ต้องขอกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันแชร์นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อทำให้ผู้คนนะครับในวงกว้างเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของโลก มากยิ่งขึ้นครับวันนี้ต้องต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ต้องปิดปีกันบ้านบ้านละสูพุทพุทพุทบ่อปิดต่อปิดตางแกสละสว่าหายสะเทวิวาลิตังวายะมะตะลังปิยะหิติยะทัญญังจิตตังวโยติ